สวัสดีครับผม ช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับผมพี่น้องครับ คลิปนี้มาอีกแล้ว คลิปใส่เบ็ด พามาเมืองตรงครับเห็ดตรงไว้ครับพอ น้ำมันหลายครับ ก็ปล่อยน้ำมาแต่ทางพูด มันสิท่วมเขาก็เลยต้องเฮ็ด ปล่อยน้ำลงห้วย นี่มีหลุมพร้อม <laughs> พี่กายก็เฮ็ดหลุมอยู่นี่แหละพี่น้องครับ น้ำหังบ่หลายปานนี่นี่หลุมโอ่ง ปีนี้น้ำมันหลายครับ ไปใส่เบ็ดปลาครับผมคลิปนี้ ถ้าติดตามกันเบิ่งว่าสิคือบ่ สี่สิบห้าหลัง เหยื่อขี้ไก่เดือน โอ้คือเอียงซะเนาะกล่อง หามุมดีๆกัน นี่แหละครับผมเบ็ดเฮา เบ็ดกบนั่นแหละ <laughs> เอามาใส่เบ็ดปลาครับ เบ็ดปลานี่ บ่เปลียงเหยื่อ ตัวหนึ่งใส่ได้ สามสี่หลัง ที่ใส่ง่ายๆนะครับ โอ้โหว่าสิมีปลาใหญ่บ่ ถือว่าทดสอบมึงครับ นี่แหละ ติดตามกันเบิ่งครับผม เขาสิใส่ให้นี่กับให้บุญ สองให้ตรงไปพูนครับ ฟังทางพุ่น แต่เบิ่งว่าสิคือบ่ ใส่ตะเบ็ดกบหลายเปลี่ยนมาใส่เบ็ดปลาก่อน ไปลุยครับผม ใส่เสร็จเรียบร้อยยางมาเมื่อกี้ได้ปลาเข็งตัวหนึ่งครับพี่น้องครับมึง โอ้ยฝนก็ตกครับนี่ฝนกำลังลิ้นครับ ปลาเข็งหลาย อืม รุ่นนี้แหละครับผม เอาเดี๋ยวเดี๋ยวทำมายามกันครับ เดี๋ยวผมพาไปเมืองตรงน้ำ ที่ไปเทเอาปลาออกจากตรงพร้อม ไปครับผม ใส่แงบครับรุ่นนี้ โอ้บักย่างหนัก โอ้มันดูด ปื๊ดบักย่างหลาย พูดอะไร เที่ยงไหนครับ
บ่ลงไปจับซอยได้มันลงรถยากไหม
ครับบ่บ่ต้องลงหรอก
ได้บ่ ก็ปลาซิวอย่างเดียว
ปลาซิวนี่ปลาซิว พูดน่ะ ย่างหลาย ได้ละ มีเที่ยงเลยล่ะ ความความ ปลายังเขาเป็นปลามัดดิ ที่หลายแต่ ปลาโอ้ลูกปลาสลิด
พุ่นไหลลงไปทางปากนี้บ่พุ่นน่ะ
บ่มีครับ
มันหยัง
บ่มี ปลาน้อย ไปเรียกเอา เฮ็ดนั่นได้เยอะหรอวะนี่ ยังก็ ปลาจอมปลาหยังไหมครับ มันเฮ็ดได้บ่ หลายอยู่เด้
โอ้
พอบ่ เอาบ่ เอาไปเฮ็ดบ่คือเทถิ่ม
เอาไป เอาไปเบิ่งนี่เอาใส่ถุงจะเอาไปไกลแค่บนบ่เฮ็ด
ครับเนาะ นี่ครับ มีแต่ปลาซิวครับ ตรงเฮากับลูกปลาสลิด โอ้ สองชั่วโมงครับจาก บ่ายสองตอนนี้สี่โมงแลงครับ เบ็ดเฮา เดี๋ยวทำพยายามเบ็ดมือแรงครับ เดี๋ยวปลาเค็งเราตัวนึงว่า ตัวรุ่นว่าครับมือแรงจะมีปลาใหญ่ปะ ติดตามครับผม พอกัน ค่ำๆครับ พี่หมองน้ำไหลออก ปลาใหญ่บ่ทันลง สวัสดีครับผมพี่น้องครับ ทุ่มหนึ่ง กูกลัว ได้เวลามายามเบ็ดเฮาครับ มาเมืองตรงน้ำ มีหยังเขาว่าตรง โอ้ยแต่ปลาหน่อยครับ ปลา ปลาซิวหน่อย ปลาใหญ่มีบ่เนาะนี่ คุณปลาเข็งมีอยู่ครับ หลังแรก เหยื่ออยู่คือเก่า ไป ไปเมือง หลังอื่นครับผม สี่สิบห้าหลัง เบ็ดปลา ฝนก็ตกครับผมฝนลิ้น โอ้ยปลาเข็งน้อยเหลือนเหยื่อแล้วพี่น้องครับดังนี้แหละครับถึก นี่ มึงตัวปลา อืม เอาไปใส่แงบครับผมเอาคือเก่า ใส่ แงบกบ ถ้ามีปลาใหญ่มาเถิด <laughs> มึงตัวปลาพี่น้อง หน่อยคักหน่อยเนี่ย วางแรงก็ถือหลังนี่แหละครับ ตัวหนึ่ง ใหญ่ ใหญ่กว่านี้อยู่ ปลายังถือกนี่ก็ดิ้นแห้งแต่ ปลาเข็งครับ ปลาเข็งอีกแล้ว อู้ตัวนี้ใส่ดีอยู่ ใส่ดีอยู่ ใส่ปนอยู่หรอครับนี่ ตัวที่สอง นะได้การอยู่ตัวนี้ เป็นว่ากระได ทางนี้ เป็นได เงียหมด โน้นไหนครับ บัว ปลาเข็งอีกแล้ว อ่า ใส่สามตัวปนอยู่ ตัวที่สามครับผม ปลาเข็งขึ้น หลายเท่าปลาเข็งนี่ อืม ถือว่าเขาทายอยู่ดอกพี่น้องครับ ใครก็บ่มีอย่างกินเบ็ดอยู่ ยังมีปลาเข็งกินให้เบิ่งอยู่ โอ้เงียหมด ใส่เงียกันครับ ตัวที่สี่ครับผม ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่ ปลาเข็งอีกแล้ว โอ้ ปลาดุกปลาควายไปใส่หมดมา ที่กินยามเช้าครับปลาคอ เงียบเบิด ตัวที่หาครับพี่น้องครับ โอ้ ปลาเข็งล้วนๆ เดี๋ยวป้นล่ะ หาตัวป้น ปลาเข็งรุ่นนี้ เอา ว่าจะถือปลาดีเหมือนละพี่น้องครับ ปลาธรรมชาติ เข้าทางหมดแล้วครับผม ใครกว่ามันบ่ถือ เสียบเงี้ยครับ เสียบเงี้ยไว้กับมีสิทธิ์รุ่น หลังนี้สุดท้าย มีอีกบ่ บ่มั่นใจครับ บ่มีหรอก อ่ะลุยต่อครับ อืมเห็นปลาคอแล้วพี่น้องครับ ปลาคอน้อย โอ้ตัวน้อยครับ เมืองนี่ ลองใส่ไว้นี่ก่อนครับ ว่าหันติดปลาเข็งสองหลังผมก็ ใส่ไว้เลยครับมันตัวน้อย เสียบหลังไว้ นี่เบ็ดไผ่ เบ็ดเจ้าของ จำบ่ได้ จำเบ็ดเจ้าของบ่ได้ ถือปลาเข็งอีกสองตัวผมเสียบหลังไว้ครับ หามีปลาคอใหญ่แต่ว่ามีก็สิเหลือมืออื่นอยู่ดอก สิหมดแล้วเบ็ดเฮา สองหลังสุดท้าย ใช่ละ โอ้โหถือถือปลาคอครับ พี่น้องนี่ นี่นี่ อ่าจั่งซี้เลยแม่ ตัวบ่ใหญ่ปานใด แต่ก็ถือว่าใหญ่กว่าหมู่ที่ได้มานะครับนี่ นี่ โอ้รุ่นนี้มันมีตัวนี้ ช่วงช่วงเกี่ยวข้าวนี่ ลงหลุมคักได้ครับรุ่นนี้ ใหญ่หน่อยได้ครับนี่อีกจักเดือนหนึ่งนี่ เฮ็ดหลุม เฮ็ดหลุมผมก็มาเฮ็ดอยู่นี่แหละ มุมนี้เลยแหละครับ ใส่เป็นโตไปเลยเบ็ดหมดแล้ว โอ้ปลาดุกน้อย ปลาดุกน้อยก็มีครับ ปลาดุกน้อยมาท้ออยู่ท่อนี่ บ่กินเบ็ดครับ เดี๋ยวสิลองใหญ่หลังนี้มันใส่มึง ปลาดุกน้อยเต็มเลยครับนี่ ตรงนี้น้ำไหล ปลาดุกน้อยเต็มอยู่ครับ บ่กินครับ ว่าที่ตกเอา ลอยเต็มอยู่ปลาดุก เข็งหาปลาคอหนึ่งครับ นี่ตัวบ่ใหญ่ปลาปีนี่ ปลาบ่ใหญ่ บ่ทันนี่ ใหญ่ครับปลาดุกก็ ตัวน้อยอยู่ ผลงานเขา ยามคืนเดี๋ยวทะลุมื้อเช้าพี่น้องครับ ได้ก็ถือว่า ได้ป่นอยู่ปลาคอตัวหนึ่ง ปลาเข็งหาตัว ติดอยู่สามหลังผมใส่ไว้เลยหามีปลาใหญ่มากินมันครับ เดี๋ยวทะลุนกันอีกทีหนึ่งมื้อเช้าพี่น้อง ได้การ บ่หลายเอาแค่นี้ละ ไปพี่น้องครับ ตีห้ากว่าๆโอ้ได้เวลายามเบ็ดกบครับผม อุ้ย อุ้ยกบเอากบบ่ได้ มึง มึงอันนี้เฮาครับ มึงรอบเฮาก่อน โอ้ย บ่มีปลาใหญ่หรอกพี่น้อง มีแต่ปลาน้อย เบ็ดกับบ่ถือก หลังนี่ หลังแรก ปลากับบ่ลงครับ ทะเลหนาว คูบเอากบบ่ได้ครับว่างั้น กบนั่งอยู่ <laughs> ไปครับรุ่นน้ำกันพี่น้อง คือบ่น้ำมือเศร้า ตีหากลัว กูเบ็ดครับผม หลังนี้ผมเสียบปลาเข็งไว้เมื่อคืนมันติด เมื่อเช้ามาก็คือเก่า มั้งครับเนี่ย ไปใส่แงบดีกว่าครับปลาเข็ง ตัวบ่ใหญ่ ปลาเข็งน้อย หนึ่งแต้ม ถือตั้งเมื่อคืนนี่ครับ ใส่ต่อหามีปลาใหญ่มากิน บ่มีซ้ำ โอ้ยถือปลาเข็งอีกแล้วครับหลังนี้ โอ้โหตัวที่สอง ที่ได้ ที่ได้ปนตะปลาเข็งนี่วะ สองแต้มเอ้ยน้ำไหลแห้งอึ บ่ถือครับ อึ๊บ นี่คือเป็นกงกง บ่ถือ ปลาใหญ่ปลาบ่ทันใหญ่ครับ น้ำมันมาช้าโพด สิได้ใส่เบ็ดกบบ่ครับ เบ็ดปลานี่ ปลามันตัวน้อยโพด บ่ถือ ถือปลาเข็งน้อยอีกแล้วพี่น้องครับ ว่าหันบริไทยมึงตัวหนึ่ง อึ๊บ นี่ปลาเข็งตายซ้ำ จะรุ่นนี้ครับปลาเข็งไหม สี่ตัวเหรอ ปลาเข็งหมดเลยครับ โอ้นี่ถืออีกแล้วครับปลาเข็ง นี่ถ้าปลาเข็ง ตาย เบิ่งพี่น้อง ปิ่งพอดี ปิ่งยามมื้อเช้าพอดีครับ หาตัว โอ้ปลาเข็งหลายครับ บ่ถือครับหลังนี่ ของใหญ่บ่มีเลย มีแต่ของน้อยๆ ปลาเข็งกันเล่นเหี้ยหมด นี่ถืออีกแล้วครับผมปลายัง ดึงค่อยๆปลาเข็งโอ้ปลาเข็ง นี่ตัวงามตัวนี้ นี่ทางนี้ตัวงามครับ อืม ตัวงามอยู่ตัวนี้ รุ่นปิ้งครับรุ่นปิ้ง เอาพอได้ดุนไปอยู่พี่น้องครับ ปลาเข็งก็ได้ ดีกว่าบ่ถือปลาหยังนะครับ บ่ถือเลยนี่บ่ม่วน มีถือแน่ <laughs> พอได้ปลอบใจเจ้าของไปปลาเข็ง อ่านโอ้ยปลาขอหน่อย หน่อยคักหน่อยเนี่ยครับ เดี๋ยวสิเอาให้มึง นี่ ปล่อยไปก็ตายครับกินเลิก มึงตัวปลาคอ <laughs> กินเลิกแบบนี้ตาย ตายอย่างเดียว โอ้ถือ โอ้ย ฝนก็ตกได้ครับอยู่นี่ปล่อยๆ เป็นละออง อ่ะลุยต่อครับ ว่าถือกับลังนี่ ดึงขึ้นมาติดปลาเข็งใหญ่ตาย ตัวใหญ่อยู่ ตัวที่ใดวะนี่ครับ หลายตัวแล้วล่ะ โอ้ยถืออีกแล้ว ตายอีกแล้วพี่น้องครับ เข็งล้วนๆ ปลาหมอล้วนๆ ตายก็ดี ไม่ต้องฆ่ายาก เอียบเจียปิ้งเลย ปล่อยไว้อีกจักสองอาทิตย์ก่อนสิมาใส่ใหม่ครับไม้นี่ ปลาตัวน้อยอยู่ ไปหาใส่ทางอื่นก่อน สองอาทิตย์ขึ้นอีกตัวงามครับปลาเข็ง ปลาเข็งหลายกับมาใส่ปลาเข็งเนี่ยแหละพี่น้อง ตัวนี้น้อยโพด เขาแก่ๆ พอดีนั่นล่ะ สุดท้ายว่ามีหยังครับ เมิดเหรอเวียดเฮา หมองนางเบ็ดพอดี เอ้ยพี่น้อง นี่ผลงานครับผม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ปลาเข็งสิบตัวครับ ปลาคอน้อยอีก สองตัว ตัวน้อยหนึ่งปลาคอ สิบสองตัวครับ ถ่ายได้ถ่ายแน่ว่าได้ถ่ายแน่ เพราะว่า มันตัวน้อยแล้วก็มีแต่ปลาเข็งก็เลยบ่ได้ถ่าย นี่ตัวงามๆพ่อปิ้งก็มีครับผม รุ่น รุ่นพ่อปิ้งก็มี นี่รุ่นนี้ หลายตัวอยู่รุ่นนี้ คือบริเทเมืองดอกพี่น้อง อ่ะ ตอนนี้แหละครับผม ปลาบ่ทันโตใหญ่ทั้งบ้านผม น้ำกำลังมา ปลาเก่ากับบ่มีครับ อีกจักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็สิได้ใส่ไม้ละครับเบ็ดปลาช่วงนี้ก็ไปหากบดีกว่า กบนี่ โตงามครับ โตพอดีกินนะครับกบ ในก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กำลังใจในเด้อ ช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติแจ้งดอกละฟ้า ในกล่องบ่เห็นหรอกครับมันมืด ขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง ได้การอยู่ น้อยๆก็ได้พอได้ปิ้งครับ